ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ชายแดนจังหวัดตาก ติดตามมาตรการป้องกันควบคุม การลักลอบข้ามแดนและป้องกันโควิด -19 ค่ะ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ตรวจติดตาม มาตรการการป้องกันควบคุมการลักลอบข้ามแดน และการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตาก โดยได้เดินทางลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่บริเวณด่านตรวจร่วมเพื่อความมั่นคงบ้านห้วยหินฝน ริมถนนสายแม่สอดถึงตาก อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตามช่องทางท่าข้ามและช่องทางธรรมชาติ ในพื้นที่บ้านท่าอาจตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด และจุดสกัดกั้น จุดตรวจบริเวณบ้านแม่จะเราตำบลแม่จะเราอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า เรื่องของมาตรการการดูแลการข้ามเข้าออกตามแนวชายแดน ซึ่งเราก็เป็นห่วงก็มาเยี่ยมชม การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ส่วนราชการทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมาตรการที่ทางจังหวัดตากได้ดำเนินการอยู่ เท่าที่ได้เห็นก็สบายใจคิดว่ามีประสิทธิภาพดีอยู่แล้ว ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจ ว่าทางจังหวัดก็ดีหรือส่วนกลางก็ดี เราพยายามทุกอย่างเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด อาจจะมีข่าวออกไปว่ามีคนไทยเข้ามารักษาก็เห็นว่าเป็นมาตรการที่ดีในส่วนของการดูแลแรงงานเถื่อนที่ข้ามเข้ามาในส่วนของตำรวจเอง เราก็มีการปรับในบางจุด บางมาตรการเรื่องของจุดตรวจจุดสกัดจากแนวชายแดนมา ก็จะมีการตั้งจุดสกัดด่านทั้ง10กว่าแห่งเป็นหลัก แต่ก็คิดว่าจะต้องมีกำลังเสริม จะเป็นกำลังพิเศษในการเฝ้าสกัดติดตามจับกุมขบวนการแรงงานที่หลบหนีเข้ามา ซึ่งสำหรับขบวนการขนแรงงานมีหลายรูปแบบล่าสุด ได้รับรายงานมีการจับชาวจีนที่ข้ามเข้ามา วิธีการของเขาก็จะมีแตกต่างกันไป แต่ว่าคงไม่ลงไปในรายละเอียด แต่แผนประทุษกรรมหรือกรรมวิธีของคนร้าย เขาก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่เราก็จะต้องตามให้ทัน คือเป็นธรรมชาติไม่ว่าเราจะปิดพรมแดนขนาดไหน ถ้าคนจะเข้าจะออกเขาจะใช้วิธีลักลอบ เราก็ต้องตามให้ทัน
นี้ก็มาดูเรื่องของมาตรการนะครับ มาตรการการ ดูแลการข้าม เข้าออกทางแนวชายแดนนะครับซึ่งเราก็ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ แล้วก็มาเยี่ยมชมการปฏิบัติหน้าที่ของ ส่วนราชการทุกส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยครับ ซึ่งก็ได้ความกรุณาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ได้มานำมา ดู ก็ <coughs> มาตรการที่ทางจังหวัดได้ดำเนินการอยู่ ก็ เท่าที่ได้เห็นก็ สบายใจนะครับ แล้วก็คิดว่ามีประสิทธิภาพดีอยู่แล้ว ครับก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มั่นใจนะครับว่าทางจังหวัด ก็ดี หรือว่าส่วนกลางก็ดีเนี่ย เราก็พยายามกันทุกอย่างเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด ครับไอการอาจจะมีข่าวออกไปว่ามีการที่ไปพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย เข้ามาแล้วก็มารับการรักษาเนี่ยมันอาจจะ มีปัญหาข้ามกลับไปกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าเท่าที่ได้มาดูมาเยี่ยมเนี่ย ก็เดี๋ยวคงจะต้องไปฟังบรรยายสรุปอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็เห็นว่า ก็เป็นมาตรการที่ดีอยู่นะครับ อาจจะมีการในส่วนของ การดูแลแรงงาน เถื่อนนะครับ ที่ข้ามเข้ามาเนี่ย ในส่วนของตำรวจเองเราก็จะมีการปรับในบางจุดบางมาตรการเพิ่มเติม
ถ้าจะเสริมมาตรการหน่อยไหมครับที่มาดูภาพบริบทพื้นที่แล้ว
เรื่องของ จุดตรวจจุดสกัดนะครับ คือต้องเรียนอย่างนี้ว่าจากแนวชายแดนมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีชั้นหนึ่ง มีการตั้งจุดสกัดชั้นหนึ่ง แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีชั้นที่สอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมีการปรับแผนนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยก็คงเดี๋ยวจะได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ ครับ แต่ว่าด่านทั้ง10กว่าแห่งเนี่ย อันนั้นเป็นหลัก แต่ว่าแค่นี้เนี่ยเราคิดว่าอาจจะต้องมีกำลังเสริมส่วนอื่น ซึ่งไม่ใช่เป็นลักษณะด่านตรวจนะครับแต่เป็นกำลังพิเศษที่สำหรับ ในการ เฝ้าสะกดติดตาม แล้วก็จับกุมพวกกระบวนการแรงงาน ที่หลบหนีเข้ามา
ท่านครับพูดถึงกระบวนการเนี่ยเราได้สืบสาวลึกไหมครับถึงเรื่องของ
ครับก็มันมีหลายรูปแบบนะครับ มีหลายรูปแบบอย่าง <coughs> ล่าสุดเนี่ยที่รับรายงานก็มีการจับ ชายชาวจีนนะครับ ที่ข้ามเข้ามา วิธีการเขาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป แต่ว่าคงไม่ลงไปในรายละเอียดนะครับ แต่จะเรียนว่า แผนพฤติกรรมหรือกรรมวิธีของคนร้ายเนี่ยเขาก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องตามให้ทัน
ณปัจจุบันนี้ยังมีการเคลื่อนไหวพูดถึงกระบวนการพวกนี้ครับ
คือมันเป็นธรรมชาตินะครับ
ครับ
ไม่ว่าเราจะปิดพรมแดนขนาดไหนเนี่ย ถ้าคนเขาจะเข้าจะออกเขาก็ต้องใช้วิธีลักลอบ เราก็ต้องตามให้ทันนะครับ
ขอบคุณมากครับ